ต้องการรถที่มีคุณภาพราคามาตรฐานขับนุ่มนั่งสบาย และเป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้มากในปีนี้นะครับ TOYOTA ALPHARD สองจุดห้า HV E-FOUR ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แปดหมื่น โล คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินผสมไฮบริดนะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี จับคู่ด้วยเกียร์ อี ซี วี ที ไฮบริดเนี่ยประหยัดอยู่แล้วนะครับ ให้แรงม้ามาถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า น็อตเนี่ยไม่มีการแกะไม่มีการขยับนะครับ โครงสร้างเนี่ยบอดี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะ สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ ผมรับประกันบอดี้ให้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม และคันนี้เนี่ยผมรับประกันหลังการขายให้อีก สอง ปี สองหมื่น กิโลเมตรด้วยนะครับ และคันนี้ยังมีรับประกันแบตเตอรี่ของศูนย์อีก ห้า ปีด้วยนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ สีสันภายนอกสีเต็มไร้ตำหนิ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว ดูโฉมหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ เป็นโฉมหน้าใหม่แล้วแบบ Transformer เลย ไฟหน้าเป็น triple projector แบบ แอล อี ดี นะครับ มีเซ็นเซอร์หน้าให้ ระบบเตือนการชนด้านหน้ามีให้นะครับ คันนี้เนี่ยใครซื้อไปเนี่ยคุ้มค่าสุดๆเลย และล้อแม็กเนี่ยขอบ สิบเจ็ด ยางปี ยี่สิบห้า แค่ยางเนี่ยก็คุ้มแล้ว ช่วงล่างดียางต้องดีด้วยครับ กระจกมีระบบ blind spot เข้ามาให้ กุญแจระบบ keyless ประตูสไลด์ไฟฟ้า สอง ข้างจากโรงงานนะครับ พื้นที่ด้านในกว้างขวางสภาพใหม่เอี่ยมครับ เบาะหนังสีดำตัดสลับด้ายสีแดงสภาพใหม่สุดๆเลยพวงมาลัยให้เป็น multifunction มี cruise control ระบบเตือนการออกนอกเลนก็มีให้นะครับ และเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน กิโลเมตร รถเช็คศูนย์ตลอด หน้าจอขนาดใหญ่มีกล้องมองหลังเข้ามาให้ และสามารถเล่นแอปได้เหมือนแท็บเล็ตได้เลยนะครับ และยังมีสลูปสองตอนทั้งด้านหน้าและด้านหลังสามารถเปิดรับบรรยากาศได้เลยนะครับ ประหยัดกว่าป้ายแดงไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สนใจคันนี้คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ